สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าที่ลูกยายนิดทำ ซี่โครงหมูนะคะซี่โครงหมูเขาก็จะมีสูตรของเขานะคะ เนื้อจะอ่อนเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ ยุ่ยเปื่อยนะคะเปื่อยมากๆเลยนะคะอันนี้คือน้ำซอสนะคะ แต่ที่เราดูเหมือนกับว่ามัน เป็นสีดำนะคะแต่ว่าความจริงแล้ว ไม่ได้ดำนะคะเพื่อนเพราะว่าไฟมันไม่สว่างเนาะ จะเป็นสีที่ว่าสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนื้อจะนิ่มมาก นิ่มมากๆเลย ทำ3 กิโลนะคะเพื่อนๆเป็น ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะคะ แล้วเราก็จะกินกับ อันนี้ยังได้ทำนะคะ เขาเรียกว่า มันฝรั่งนะคะมันฝรั่งกับ อบครีมนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลย อันนี้ยายนี่ชอบนะคะ มัน แล้วก็ ไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเปิดอีกห่อหนึ่งนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะอร่อยมากๆเลย ฮัลโหลป้าป้าอะไรกด
Ja.
อันนี้คือเบียร์ที่ลูกสาวเขาซื้อให้นะคะ <laughs> ยี่ห้อนี้เลยนะคะ ตักไปแล้วสองสามรอบนะคะเพื่อนๆ The best Elisabet göra. Ja. Kan du säga någonting om god jul? Merry Christmas.
God jul på er alla.
<laughs> มาดูคนแก่กินข้าวนะคะเพื่อนๆ มาเปิดห่อนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น นิ่มมากเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ นิ่มมากๆเลยนะคะ เป็นซี่โครงนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ซี่โครงนะคะเป็นซี่โครง ลูกสาวเยนิดก็เขาจะทำเก่งมากเลยนะคะ ทำอาหารเก่งเหมือนกันนะคะลูกนะคะ สีจะสวยมากเลยคล้ายๆกับ หมูเขาเรียกหมูแดงเนาะประมาณนั้นคล้ายๆนะคะแต่อันนี้เขาเป็นอบน้ำผึ้งนะคะน้ำซอสนี้เราก็จะสามารถที่จะคลุกข้าวกินได้นะคะเพื่อนๆ อ่ะ มาดูอีกอันนะคะ มัน3 กิโลนะคะเพื่อนๆกินไม่หมดก็แช่ช่องแข็งไว้ได้นะคะ ซี่โครง3 กิโลกว่านะคะเพื่อนเพราะว่าอันละกิโลกว่าๆเนาะ อันละกิโลกว่าๆขีดหนึ่งประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะ ลูกสาวเก่งมาก นิ่มๆนะคะเพื่อนๆนิ่มมากเลย เห็นไหมคะ คิดถึงคุณแม่จังเลยนะคะอยากให้แม่ได้กินด้วยเนาะ ทำอะไรก็อยากจะให้แม่กินด้วยนะคะ Sen ska du äta durian eller? Sen ska du äta durian eller? Du kan ge små bitar till Elisabeth. Du vill inte ha. บอกว่าให้แบ่งทุเรียนให้ลูกกินด้วยลูกบอกว่าไม่เอาลูกบอกว่าหอมเกินนะคะ Är det så luktar eller hur? เขาบอกว่ามันหอมเกินไปฉันกินไม่ลงค่ะว่า <laughs> ก็ กับข้าวนะคะนี่คือกับข้าวที่เราทำกินกันเนาะวันคริสต์มาสนะคะ ก็ อันนี้ลูกสาวทำเนาะ ก็ชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้จะลอง จัดจานดูนะคะ แล้วมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะใส่ถาดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะใส่ถาดแล้วก็ว่าจะเอาน้ำมันนะคะไว้ราดข้าวนะคะเป็นน้ำเกรวี่เนาะเป็นน้ำซอสนะคะมันจะอร่อยมากนะคะเพื่อนๆอันนี้อร่อยมากเลย มันอบนะคะ เป็นมันอบครีมนะคะอบ บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะครีมนั่นแหละนะคะเรียกว่าครีมนั่นแหละนะคะ มาเย็นนี้เดี๋ยวเย็นนี้จะจัดจานให้ดูนะคะเพื่อนๆทำจานสวยๆเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรนะคะเพื่อนก็เย็นนี้ก็ มันมืดเนาะจะให้ดูหิมะก็มันมองไม่เห็นแล้วนะคะเพื่อนๆมันมืดแล้วนะคะ ขนาดเพิ่ง4 โมงกว่าๆเองเนาะ ก็มืดมากแล้วนะคะเพื่อนๆมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหม เอาบรรยากาศความหนาวมาให้ดูสักนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ มันมืดนะคะมันมืดมองอะไรไม่เห็นเลยเนาะ ก็มืดนะคะ มองไม่เห็นนะคะหิมะก็มองไม่เห็นเนาะ ก็เห็นแค่นี้นิดๆหน่อยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยายนิดก็จะราดซอสนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะก็เอาซอสตรงนี้ไปราดเลยนะคะเพื่อนๆ ราดข้าวก็จะอร่อยมากเลยนะคะ เป็นน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆเป็นน้ำผึ้งแล้วก็ ซอสบาร์บีคิวนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งสูตรพิเศษนะคะจากลูกยายนิดนะคะเพื่อนๆ3 กิโลนะคะ ก็ ที่เหลือก็ แพ็คใส่ช่องแข็งไว้นะคะเพื่อนๆแบบกินครั้งละหนึ่งคนอิ่มนะคะเพื่อนๆก็จะแพ็คแบบนั้นนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะนำเสนอแต่อาหารนะคะเพื่อนๆ Du får komma hämta om du vill. Varsågod. Vad vill du ha? ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ขอบคุณค่ะ